สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จากช่องแซนวิชพารวยจากเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะ มีประเด็นนิดนึงค่ะ แม่ไปขายของแล้วแม่ก็ลงคลิปตอนเช้านะคะ แม่ก็ให้เห็นป้ายราคารูปพี่ยาชัดเจนนะคะ แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งบอกแม่ว่าทำไมขายกระปุกละ50คะ พี่ยาเขาขายที่โรงงานกระปุกละ35 บาทเองต้นทุนนะคะ พี่ยาขายต้นทุนราคา35 บาทค่ะขายส่งค่ะ แต่แม่ซื้อของพี่ยามาประมาณ800กระปุกแล้วค่ะ แต่แม่ขายในราคา50 บาทใช่ไหมคะกระปุกหนึ่งถ้าซื้อกระปุกเดียวแม่เอากำไร15 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อ2กระปุกแม่ขาย90แม่ได้กำไร10 บาทนะคะ10 บาทใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยแม่ต้องเสียค่าน้ำมันไปนะคะ น้ำมันรถใช้รถยนต์ไปนะคะ บางทีก็ใช้มอเตอร์ไซค์ถ้าซื้อน้อยๆถ้าซื้อเยอะ200กระปุกขึ้นไปแม่ต้องใช้รถยนต์ไปแล้วก็เติมน้ำมันนะคะ เพราะรถยนต์ไม่ใช่ของแม่นะคะ แม่ก็ต้องไป ยืมเขาแล้วก็เติมน้ำมันให้ถูกไหมคะค่าสึกหรอแล้วแม่เอามาขายของเสาร์อาทิตย์แม่ก็เสียค่าเช่าที่นะคะริมถนนนะคะ ขายหน้าบ้านไม่ได้เสียค่าเช่าที่ก็จริงแต่ขายไม่ดีค่ะ ขายไม่ได้เพราะว่าคนขายเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก็เลยต้องไปกลุ่มที่แบบคนมีน้อยๆแต่ที่แม่ขายก็มีประมาณ 2-3 เจ้า แต่แม่ขายแค่เสาร์อาทิตย์ แต่เจ้าประจำก็จะมี2เจ้าถูกไหมคะกำไรมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่แม่ที่แม่ต้องเอาไปเยอะๆเพราะว่า แม่จะได้ป้ายพี่ยามาตอนนี้แม่ได้ป้ายพี่ยามา3ป้ายเสื้อ2ตัวเพราะแม่อยากได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แม่เอามากินเอามารีวิวด้วย ส่วนใหญ่กำไรไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะ เอามารีวิวเอามากินด้วยก็ประมาณเกือบ10กว่ากระปุกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นนะ ที่แม่เนี้ยแม่มาเล่าสู่กันฟังและอธิบายเพื่อนๆฟังเพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าทำไมแม่ไม่ขายราคา35 บาทเท่าพี่ยา อันนั้นพี่ยาขายราคาโรงงานค่ะ ถ้าซื้อในราคา35 บาทเราซื้อไว้กินค่ะ แต่เนี้ยเราต้องการอยากได้กำไรบ้างกำไรเราได้ไม่เยอะค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อ2กระปุกแม่ได้แค่10 บาท ลูกค้าซื้อกระปุกเดียวแม่ได้15 บาทหักค่ารถค่าน้ำมันค่าสูหุ้ยแล้วแม่ก็เหลือนิดหน่อยจากเพื่อนๆจ๋าเราไม่ได้เอามา200 100แล้วหมดวันเดียวไม่ใช่นะคะ กว่าแม่จะไปอีกทีก็เป็นเดือนบางทีก็ที่เห็นไปเกือบทุกอาทิตย์อาศัยไปถ่ายคลิปรีวิวจากเพื่อนๆจ๋าบรรยากาศให้เพื่อนๆดูและบางอย่างบางตัวสินค้าบางตัวมันหมด แม่ก็เลยเอามาขายจากเพื่อนๆจ๋า นะคะ แม่ไม่ได้กำไรขนาดนั้นเลย เพื่อนๆลองเดินดูตามตลาดนัดราคา70ก็มี60ก็มีนะคะ50ก็มีค่ะแล้วแต่ค่ะว่าเขาจะขายราคาไหนแต่แม่ยึดหลักมาตรฐาน50 บาทจ้ะพอหักลบค่าน้ำมันแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะ พออยู่ได้ค่ะเราหาแค่เป็นอาชีพเสริมรายได้เพิ่มจ้ะเพื่อนๆจ๋า